เพจมาม่าไม่ใส่ไข่ขอ100 ล้านวิวครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ จากที่พวกเราห่างหายกันไปนาน ประมาณ กี่วันไม่รู้จำไม่ได้นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับมาม่าไม่ใส่ไข่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน หมาล่าสตางค์แอนด์กิวนะครับ ของ พี่แคทป่วยแอดมินเพจอย่างก็
แคทบอยเดอะแซนแนล
เจ้าแอดมินเพจแคทป่วยเดอะแซนแนลนะครับ ก่อนหน้านี้เขาขายหมาล่าด้วยรถคันนี้อยู่ที่ร้านมาทาดอเก่านะครับ ตอนนี้มีหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เรา กินบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ ซื้อหมาล่ามาอีกร้านหนึ่งนะครับ เอามา เทียบกันนะครับ ว่าวันนี้ของพี่มี่จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ร้านอยู่ตรง บริเวณนะครับ ถ้ามาจากแยกไฟแดงสีชุมนะครับ ก็ ตรงมาประมาณ 200 เมตรนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ จะเป็นบ้าน เป็นตึกอยู่หนึ่งหลังนะครับ จะมีรถเข็นเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดแต่5:30ครับ
เปิดตั้งแต่ 5:30นะครับ ปิดกี่โมงครับ
5 ทุ่มครึ่งครับ
5:30ถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นเลข5เป็นเลขดีก็ นี่นะครับสำหรับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีรถเข็นไม้ สีน้ำตาล ทำรถเข็นคันนี้มาแต่ใดครับ
3 โมง
ทำรถเข็นคันนี้มา 30,000นะครับ ทุกวันนี้ยังไม่คืนทุนสักบาท นะครับก็ มี เมนูย่างให้เลือกหลากหลายนะครับ ทุกอย่าง5 บาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
5 บาทหมดเลยนะครับ ก็มี3 ชั้น เนื้อหมู เนื้อไก่ไส้เล็กไส้ใหญ่ ปลาหมึกกรอบนะครับ แล้วก็ ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก มีสูตรแบบไหนบ้างครับ
สูตรปักกิ่งครับน้ำซอสมี2สูตรครับผม
น้ำซอสมี2 สูตรนะครับ มีสูตรไหนบ้าง
สูตรกลมกล่อมกับหวานละมุน
กลมกล่อมกับหวานละมุนหวานน้อยได้ไหมเหมือนกาแฟหวานน้อยได้ไหม
หวานน้อยได้ครับที่อร่อย
หวานน้อยก็ได้นะครับ
ส่วนพริกมี2แบบเผ็ดกลางกับเผ็ดมาก
เผ็ดกลางกับเผ็ดมากนะครับ
เผ็ดกลางนะครับอันนี้เผ็ดมาก
ถ้าเผ็ดน้อยก็คือไม่ใส่พริก
แต่นิดๆหน่อยๆครับ
เผ็ดนิดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดอยู่ที่เตานะครับ
ลมพัดต้องขาย
เตามันมีพริกติดอยู่ใครกินไม่เผ็ดไม่ได้นะครับ ต้องเจอหน่อยนึง มีลูกค้าเต็มเลยนะครับ วันนี้ ที่ร้านนะครับ วันนี้ลูกค้าเต็มเลยนะครับจำนวนโต๊ะทั้งหมดก็2โต๊ะถ้วนครับ เดี๋ยวจะขยับขยายให้ท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ หม่าล่ารสชาติดีนะครับ เปิดมาได้กี่วันแล้วครับ
2 วันครับผม
2 วันนะครับ รวมวันนี้เป็นวันที่2วันที่2บริบูรณ์นะครับ คาดว่าจะจบภายในกี่วันครับ
โอ้ย2-3 ปี
ยาวนะครับ อนาคตเขาเห็นว่าจะมีส่งผงมาล่า เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ นี่ของโต๊ะไหนครับ
ก็สุดเลยครับผม
ไม่ใช่โต๊ะกูก็ต้องไปโต๊ะนู้น นี่โต๊ะนี้สั่งว่าครับ ครับ
ครับผม
ใครเป็นคนเลือกครับ
สองสาวสองสาว
อันนี้ลูกค้านะครับ ไม่ได้เตรียมนะครับ เข้ามาเอง ลองชิมดูก่อนได้ครับลองชิมดูก่อนนะครับ รอฟังอยู่ครับ วิจารณ์ได้เลยครับ
อร่อยพี่อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อย
เขาไม่กล้ากินครับเดี๋ยวผมมาถามใหม่อีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะมาดูอีกทีตอนนี้มันหมดจานแล้วนะครับ ที่เข้ามา1คนนะครับ เอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ซื้ออะไรมาครับพี่ ซื้ออะไรมาครับ
โซดาเลยครับ
ซื้อโซดาทำไมถึงซื้อโซดามาครับ
ที่ร้านไม่มีขายครับ
ที่ร้านไม่มีนะครับที่ร้านมีแต่มาม่าทุย <laughs> หมาล่าเป็นหลักนะครับอยากซื้ออะไรอยากดื่มอะไรยังไง เอามาเองนะครับทางร้านไม่มีเครื่องดื่มจำหน่ายนะครับน้ำแข็งฟรีครับเพราะว่า แค่หมูบ้างอะไรบ้างก็เอามาใส่แก้วให้ได้นะครับโอเคตามสบายนะครับพี่ทำเหมือนบ้านตัวเองเลย นี่อันนี้ มีน้ำจิ้ม3รสให้นะครับแล้วก็พริก ชิบหายแล้ว ก่อนไปทำงานพรุ่งนี้ก็ สำรวจให้ดีนะครับว่าที่ทำงานท่านมีห้องน้ำเพียงพอสำหรับบุคลากรหรือเปล่า โต๊ะข้างนะครับบอกว่าหม่าล่าเผ็ดไปหน่อยนึงนะครับมีบริการนะครับเอาไปล้าง เพื่อเจือจางความเผ็ดนะครับล้างด้วยอะไรนี่ก็ เดี๋ยวรอเขามาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวเจ้าของร้านมันจึงดู โต๊ะข้างเมื่อกี้เขาบอกว่าหม่าล่าเผ็ดไปทางวิธีแก้ทำไงครับมี
วิธีแก้ทำไมครับเราก็ใส่พริกนิดเดียวครับ
เห็นคำตอบหรือยังครับ อันนี้เจ้าของเพจที่ ยังไม่มีซักโพสเลยก็สมควรแล้วครับ แค่ป่วย The Channel นะครับมาอีกแล้วไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ
ไปซื้อโซดากับ
ซื้อโซดากับน้ำทำไมไปซื้อที่ไหนมาครับ
เซเว่นครับ
ซื้อเซเว่นทำไมถึงไปซื้อมาครับ
ฮะ อร่อยครับ
ไม่มี
ตัดตัดตัด ตัดอ่ะอันนี้ตัด
อ๋อมีสั่งคัดด้วยใช่ไหม
อันนี้ตัดอันนี้ตัด
มาคนไหนสั่งคัดด้วยอ๋อนี้ต้องเตรียมมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเตรียมมาเองครับผม
ครับที่นี่เน้นหม่าล่าครับทุกอย่าง
ต้องใส่ผ้าปิดดังนะ
ต้องใส่ผ้า
ตัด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 นะอันนี้ตัด
โอเคต้องใส่ผ้าปิดดังนะครับเพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังระบาดนะครับน้องเขาให้ ข้อคิดที่ดีนะครับการ์ดอย่าตกนะครับแต่ตอนนี้เราเอาของไปช่วยเขาก่อนช่วยก่อนตามสบายนะครับ มาพี่โทษทีครับ กินร้านนี้บ่อยยัง
เออก็กินบ่อยอยู่นะครับเมื่อก่อนเขาไปเปิดแถวน้ำโฮงอะครับ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ที่น้ำโท้งก่อนที่จะย้ายมาทาดอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ครับผมครับ
แล้วพี่อยู่น้ำโท้งเหรอครับ
ครับ
โอ้
อันนี้ตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
อยู่น้ำโท้งนะครับตั้งใจตามมาซื้อถึงนี่เลยนะครับ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าตราบใดที่มันยังหน้าด้านขายกูก็จะตามมาซื้ออยู่ขอบคุณมากครับพี่เอาเยอะๆเอาเยอะๆไกลนะเนี่ยน้ำโท้ง
<laughs> ครับผมครับ อร่อยครับอร่อย อร่อยมาก
เห็นไหมคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับถ้าเจอสิ่งที่ชอบแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่แพงนะครับ ครับก็สำหรับ2วันนี้ก็เป็นวันของเพื่อนแคทป่วย The Channel ของเรานะครับก็2วันนี้เพื่อนก็ พามาเรื่อยๆวันนี้มีลูกค้าโต๊ะนั้นรู้สึกดีมากเลยครับที่ว่าเพื่อนเริ่มมีลูกค้าแล้วนะครับหลังจากที่เปิดได้2วันถ้วนเพื่อนต่างห้องอ๋ออันนั้นเพื่อนต่างห้องครับคนละห้องทั้งห้องหลุดมาก็มีมาอยู่คนเดียวที่มาอยู่กับพวกผมเนี่ยผม ห้อง2ครับอันนั้นห้อง3มั้ง ก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนคนอื่นไปไหนคงไปได้ดีหมดแล้วล่ะ ครับ เนี่ยเห็นไหมครับเจ้าของร้านอัธยาศัยดีมากเมื่อก่อนอยู่ที่ร้านมาทาดอใช่ไหมครับ
ครับผม ฝากร้านตัวนะครับผม เอาแฟนเอาแฟนออกเอา ทำไมครับเขาไล่ที่เหรอครับอ๋อ
แค่ ลูกค้าห้อง
อ๋อโอ้เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
กินเรื่องนะฮะต้องใจเย็นนะ
ตู้อะไร
เดี๋ยวไป
บายบายคลิปอาจารย์บายบายคลิปครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้ กำลังมาจากกี้ไปเลยครับ
โอ้
รีบไป
นอกของอย่างนี้
อ๋อ ปวด
บาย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 
นอกของอย่างนี้
อ๋อน้องเขาปวดขี้นะครับ กินอะไรที่อื่นมาหรือเปล่าครับแถลงหรือเปล่าไม่ใช่ที่นี่เพราะที่นี่ไม่เร็วขนาดนี้นะครับ
ไม่ได้ไข่ขี้ไข่เยี่ยว
อ๋อ ขยี้ยวเราก็ต้องขมิบเขาคงไม่ไหวแล้วนะครับก็
ไปหาที่เข้าก่อน
ไปหา
ไม่มีห้องน้ำ
อ๋อแล้วจะกลับมาอีกไหมครับ
กลับมาถ้ากินฟรี
กลับมาถ้ากินฟรีนะครับเจ้าของคนนู้นนะครับผมเพิ่งมาวันนี้เหมือนกันนะครับก็คง มาคงไม่เจอกันแล้วล่ะเราก็คงมากัน คนละครั้งกัน แต่ร้านนี้เด่นนี่ครับเพราะว่าโต๊ะเมื่อกี้ก็เขาบอกว่า ปวดท้องนะครับตอนนี้ผมก็ เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยว มีห้องน้ำอยู่ใกล้นะครับปั๊มปตท.ขับรถไปไม่ถึง200 เมตรก็ ถึงแล้วนะครับ
ของหน้ามันผู้ของหน้ามันผู้
ห้องน้ำจะมาพวกนี้นะครับ ไม่รู้สั่งที่ไหนมาเหี้ยห้องน้ำมาพวกนี้ครับสำหรับ ร้านสตางค์หมาล่า แอนกิวนะครับ เจ้าของร้านตอนนี้เก็บร้านนะครับ หมดนะครับ ไม่ใช่หมาล่านะครับ แก๊สหมด